สัตว์เลี้ยงที่เกิดในแต่ละเดือนนะคะ มีนิสัยอย่างไรนะคะ อันนี้ให้ไปดูที่วันเกิดของสัตว์เลี้ยงเราได้เลยค่ะ สัตว์เลี้ยงที่เกิดเดือนมกรานะคะน้องค่อนข้างมีนิสัยที่ตรงไปตรงมาคิดยังไงก็แสดงออกอย่างนั้นไม่ค่อยลึกลับซับซ้อนเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีความดื้อดึงมีความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็แบบไม่ชอบการโดนบังคับอยู่บ้างลึกๆนะคะเขาจะมีความละมุนละไมแล้วก็เข้าอกเข้าใจในตัวเจ้าของเป็นอย่างดี ก็คือเขาจะสามารถจับความรู้สึกเราได้ค่ะว่าเรารู้สึกเศร้าอยู่เหงาอยู่หรือว่าเสียใจอยู่แล้วเขาจะสามารถปรับตัวให้เข้ากับอารมณ์ของเราในช่วงเวลานั้นได้นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่สัตว์เลี้ยงที่เกิดเดือนนี้เนี่ยจะให้โชคแก่กับเจ้าของด้วยค่ะสัตว์เลี้ยงที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์นะคะน้องมีความ active มีความแสบซ่าแล้วก็มีความซนสูง แล้วก็ค่อนข้างบ้าพลัง ถ้าเราปล่อยเขาไว้บ้านเพียงลำพังเนี่ยบอกเลยว่ามีโอกาสที่บ้านคุณจะพังสูงมาก น้องค่อนข้างมีความกล้าหาญนะคะ ใจใหญ่ไม่ค่อยกลัวอะไรนะคะแม้จะสู้เขาไม่ได้แต่ว่าขอสู้ไว้ก่อน แล้วก็น้องมีความขี้งอนแล้วก็ฝังใจค่อนข้างง่ายนะคะ ถ้าเราดุเขาอาจจะแบบหลีกเลี่ยงการแบบการใช้ไม้ตีแรงๆหรือคำพูดที่แบบแรงๆใส่เขา ถ้าแบบเขาโดนดุหรือเขาบูลลี่อ่ะเขาจะเก็บไปคิดนานมากๆ แล้วก็จะงอนนานมาก คือถ้าใครเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงที่เกิดเดือนนี้นะคะ จะต้องเป็นคนที่ง้อเก่งค่ะ